สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้มาพบกับบอลเต็งประจำวันอังคารที่ 11 กรกฎาคม 2566 วันนี้มาพบกับหมูหยองบอลเต็งอีกเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปดูบอลเด็ดคืนนี้เรามาดูสรุปผลบอลเมื่อคืนกันครับให้ไป2คู่ คู่โกเทนเบิร์กไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้เลยครับแพ้วอลเบิร์กไป มาอีกคู่เฮงซิงบอกกับออสเตอร์ซุนก็ไม่เป็นไปตามแผนที่วาดไว้เลยครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้แก้ให้สวยๆ3คู่เลยครับเดือนนี้ผมให้บอลเด็ดไป8วันชนะ6แพ้2ยังไม่มีเสมอสักคู่นะครับก่อนที่จะไปชมบอลเด็ดวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ มาดูที่คู่แรกกันเลยครับไปที่ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ไปที่คู่แซมล็อกโรเวอร์กับเบดาบิก มาดู5นัดล่าสุดของแซมล็อกโรเวอร์กันครับชนะ2แพ้1เสมอ2ถือว่าฟอร์มของแซมล็อกโรเวอร์ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ มาดูนัดวันที่10มิถุนายน2023แซมล็อกโรเวอร์ชนะ UC ไป4-0ครับ นัดวันที่24มิถุนายน2023แซมล็อกโรเวอร์เสมอโบฮีเมียนไป2-2ครับ มาดูฝั่งทีมเบดาบิกกันต่อครับ5นัดหลังสุดฟอร์มมาดีกว่าแซมล็อกโรเวอร์เลยครับชนะ3เสมอ1แพ้1คู่นี้นะครับยังไม่เคยพบกันมาก่อนแต่ดูจากฟอร์มล่าสุดทั้ง2ทีมผมว่าเบดาบิกเล่นดีกว่าทีมแซมล็อกโรเวอร์อย่างแน่นอนครับคืนนี้ผมแนะนำไปที่เบดาบิก ไม่ต้องคิดมากเลยครับ มาดูอีกคู่ที่ ฮัมลุมสปาร์ตันพบกับมัคคาบี้ไฮฟามาดู5นัดล่าสุดของทีม ฮันลุมสปาร์ตัน ฟอร์มถือว่าดีเลยครับ5นัดล่าสุด ไม่แพ้ให้ทีมไหนเลยชนะไป4นัดเสมอ1เป็นทีมที่เล่นในบ้านจะทำเงินได้ดีเลยครับคืนนี้ มาดูทีมเยือนอย่างมาคีบ้างครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาชนะ2แพ้3ถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับทีมเจ้าบ้านในเวลานี้ คู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับส่วนราคาคู่นี้เปิดไปที่ทีมเยือนมัคคาบี้ไฮฟาต่อ1ลูกควบครึ่ง และไหลไปถึง1ลูกครึ่งผมขอแนะนำ ไปที่ทีมรองเจ้าบ้าน ฮัมซุนสปาร์ตัน1ลูกควบครึ่งด้วยฟอร์มที่ดีกว่าและได้เล่นในบ้านเป็นทีมทำเงินคืนนี้แน่นอนครับ มาดูคู่สุดท้ายเป็นศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ลีกระหว่างโรซาริโอเซนทรัลพบกับเซนทรัลคอร์โดบา เป็นอันดับที่7พบกับอันดับที่16นะครับ ลงสนาม ตี 4:45 ตามเวลาบ้านเราเราไปดู5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนเลยครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านโรซาริโอเซนทรัลชนะ1แพ้1เสมอ3ถือว่าเป็นทีมที่เก็บแต้มไม่อยู่สักเท่าไหร่ และยังไม่ชนะใครเลยมาถึง4นัด ส่วนทางทีมเยือนเซนทรัลคอร์โดบา 5 นัดหลังสุดของพวกเขา ชนะ 2 เสมอ 3 ถือว่าเป็นฟอร์มที่ปานกลางครับ มีชนะบ้างเสมอบ้าง แต่ก็ไม่แย่เกินไปครับ สถิติพบกัน 5 นัดล่าสุดเป็นทางเจ้าบ้านชนะไป 2 ทีมเยือนชนะไป 1 และเสมอไป 2 เกม คู่นี้นะครับ ราคาเปิดไปที่เจ้าบ้าน โรซาริโอเซนทรัลต่อปอและไหลไปถึงครึ่งลูก ผมแนะนำเลยครับ ลองเซนทรัลคอร์โดบา จะเป็นทีมชนะอย่างแน่นอนครับคืนนี้ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอลเด็ด 2 คู่ ถ้าพี่ๆสนใจเข้ากลุ่ม VIP หมูหยองบอลเต็ง กดลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ที่ @559CKAGR แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ